ขออีกทีได้ไหมขอเสียงกรี๊ดได้ไหมกับ Waterboy ค่ะ อยู่อยู่ใกล้ใครก็รู้สึกโอ๊ยจะเป็นลม ไม่ไม่แหมไม่อิจฉาสิไม่อิจฉานะคะอ่ะเอาเป็นว่ารู้สึกได้ว่าหลายๆคนกำลังเปล่งรัศมีว่าเฮ้ยแกเถิบออกมาเดี๋ยวนี้นะเราเถิบให้แป๊บหนึ่งอ่ะก่อนอื่นเลยค่ะให้น้องๆแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นัทครับ รับบทเป็นยักษ์ครับผม
ครับสวัสดีครับ ชื่อปินครับรับบทเป็นโบครับผม
ครับ เก่งครับ รับบทเป็นแชมป์ครับ สวัสดีครับตีครับรับบทเป็นตีครับ รับบทเป็นตัวเองครับ
รับบทเป็นตัวเองด้วยอ่ะถัดไปค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนิวครับ รับบทเป็นนายครับ
สวัสดีครับเงินครับรับบทเป็นน้ำครับ
อ่ะกรีดให้พอกรีดให้พอนะคะอ่ะถัดไปค่ะ
สวัสดีครับผมไปครับรับบทเป็นไปครับ
อ่ารับบทเป็นตัวเองอ่ะเขาไม่เลยค่ะเขาไม่เลยค่ะ
สวัสดีครับผมไต่ครับรับบทเป็นคิงครับ
น้องสายค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมิงครับ รับบทเป็นมดดำครับ
นี่อ่ะถ้าพูดถึงในโอ้แต่ละคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนอะว่าใครเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ว่ามีหนึ่งอย่างที่เชื่อว่าทุกคนกำลังรอคอยที่จะเห็นอยู่ทุกคนมีซิกแพคเหมือนกันไหมคะอ๋อใส่หัวเลยอืมนะนะเอางี้ดีกว่าอยากดูของใครเป็นพิเศษไหมคะเอาเป็นว่าทุกคนแล้วล่ะอ่ะไม่ต้องตกใจนะมันเป็นเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆทำอะไรกันเดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหเราก็ไม่รู้สินะเอออ่ะอ่ะอ่ะเอาเป็นว่าไหนไหนไหนใครที่แบบพอจะแบบเออให้เราได้บ้างนิดหนึ่งนี่อ่ะไหนเดี๋ยว
ปินครับ
ต้องบินแล้วนะครับ
น้องปริ้นอ่ะอ่ะให้ปริ้นก่อนแล้วกันนะน้องปริ้นมาน้องปริ้นน้องปริ้นบอกว่าเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะขอตั้งสติแป๊บหนึ่งเอาใครดีเอาใครดีน้องเก่งน้องเก่งอ่ะเก่ง
เก่งเก่ง
เก่งครับเก่ง
เก่งเก่งอ่ะ
ครับเงินเงินแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก่งก่อนอ่ะมาข้างหน้า
เก่งเงินมา
ข้างหน้าเลยค่ะมานี่มาให้พี่ได้รูปคำก่อนแล้วไหนโชว์หน่อยดีกว่าไม่ต้องถึงกับถอดเสื้อออกมานะเดี๋ยวข้างหน้านี่เป็นลมสลบกันหมด
นิดนิดนะครับ
เอาเบาๆเอาเบาๆหรืออยากจะมากกว่านั้นก็ได้อะอยากดูแค่ไหนกรีดเท่านั้นค่ะอะอยากดูเท่าไหนกรีดเท่านั้นกรีดแค่นี้ไม่เปิดแล้วค่ะอย่าเขินสิ
เอา เบา เบาๆแล้วกันเบาๆแล้วกัน
เอาเบาๆแล้วกัน
เออ
เอ อ
ขอบคุณครับ
แหมนี่นี่แค่นี้นี่กรี๊ด
นี่หมดแล้ว
จะบอกว่ารูปเนี่ย <laughs> กดกันเยอะมากอ่ะขออีกสักอีกสักคนเอ่อไต่ไหมคะไต่ไหมคะไต่มาก่อนนะ
สายครับสายสายอ้าวสายครับ
ไต่ หูยหืมไม่อยากบอกหืมแน่นมากจริงๆเอามา
ถอดเสื้อเลยครับ
ถอดเสื้อเลยครับโอ้โห
โอ้ยนิดเดียวเพื่อนนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ได้หกแพ็คไหมเขาบอกว่าพี่สามารถลวนลามน้องได้เต็มที่นี่ได้หกแพ็คไหมคะ
นิดเดียวเพื่อน แล้วแล้วแต่ได้ได้บ้างครับแล้วแต่ได้บ้าง
อ่ะ พอใจสะใจยัง อ่ะยังยังยังขออีกสักคนขออีกสักคนขออีกคนนึง
เงินก่อนน้อง
อ่ะเอาใครเอาใครเอาใครเดี๋ยวก่อน เงินบอกว่าเดี๋ยวก่อนเงินมีอย่างอื่นให้โชว์มากกว่านี้ค่ะ นัดไหมคะนัดไหมคะ นัดนัดนัดอ่ะข้างหน้านัดนัดนัด นัดมาเร็ว <laughs> คือสองคนแรกโชว์ไปเต็มมากใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวข้างหลังอ่ะ
วันนี้
สักนิดสักหน่อยนะ
พกมานิดเดียว
อันนี้ เรื่องของเรื่องคือเพิ่งกินมาเมื่อกี้อ่ะพกมานิดเดียวโชว์หน่อยแล้วกัน เอ้ยไม่นิดนะเดี๋ยวสิข้างหน้ายังไม่ดูไม่สะใจเลยอีกนิดนึงเร็วอีกนิดนึง เดี๋ยวฝั่งนี้อ่ะหนึ่งสองสาม เออไม่คิดว่าหลังเขาจะไม่ถอดเสื้อให้พวกเธอดูอีกแล้วจะบอกให้อ่ะแต่ละคนก็ถามหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยมีการฟิตหุ่นกันยังไงบ้าง อ่ะใครที่แบบว่าเอาเอาเมื่อกี้เลยคนโชว์เลยฟิตหุ่นเวลาแบบเราเล่นเรื่องเนี้ยมันต้องแบบนิดนึงไหม
ก็ต้องแบบคุมอาหารครับ
คุมอาหาร
ใช่
นี่คือคุมแล้วรอเล่นรอเล่นคุมอาหารอ่ะ
แล้ว
วิธีคุมอาหารเราแบบต้องออกกำลังกายยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ก็ต้องออกกำลังกายบ่อยๆครับเล่นแบบอาทิตย์ละสี่ห้าวัน
อ๋อ อ่ะต้องไต่บ้างต้องไต่บ้าง
ครับก็กินแป้งน้อยๆครับเรื่อง
ไม่ต่างอะไรกับการคุมอาหาร
คล้ายๆกันครับ
กินแป้งน้อยๆแล้ว
ใช่ก็เข้าฟิตเนสเยอะครับ
ฟิตเนสเยอะแล้วซิกแพคของเราเนี่ยเราเล่นนานแค่ไหนกว่าจะได้
ใช่
ขนาดนี้
มันก็เป็นปีเหมือนกันครับ
เป็นปี
ควบควบคู่ไปกับการการกินอาหารที่ดีๆด้วย
อ๋อ อ่ะอีกหนึ่งท่านบ้าง
จริงๆเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าวันนี้เอามาน้อย
เอามาน้อย
บุฟเฟ่มาครับ
ได้บุฟเฟ่มาครับ
มาบุฟเฟ่มาไหนใครอยากให้ไปมีเทรนนงเทรนเนอร์ส่วนตัวแบบนี้บ้างไหมคะ เด้ยกเลยอยากอยากอยากให้คนไหนเป็นเทรนเนอร์คะ นัทน้องนัทอ่ะอยากให้ทุกคนแหละตอนนี้นะคะอ่ะแล้วก็แต่ละคนถามกันเลยว่าใช้เสียงเพลงรอสายเพลงอะไรกันบ้างเออทุกคนใช้เสียงเพลงรอสายเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนไม่เหมือนอ่ะใครใช้เสียงเพลงรอสายอะไรบ้างแล้วก็อยากรู้นิดนึงทำไมถึงต้องใช้เพลงนั้นด้วยอ่ะใครก่อนใครก่อน เงียบกริบไม่มีใครตอบน้องอ่ะตีตี อ่ะตีเร็วคิดมา สิ่งที่เธอใช้อยู่คืออะไรเพลงอะไร
เพลงแค่เท่านั้นเลยครับ
แค่เท่านั้นเพลงตัวเองทำไมทำไมต้องแค่เท่านั้น เพลงของตัวเอง เอาอย่างอื่นสิเออเอาทำไมถึงต้องเป็นแค่เท่านั้น เอาไมค์เข้าปากด้วยค่ะ เพื่อนร้องเพื่อนร้องเลยชอบมันเป็นคำตอบที่งงมากเพื่อนร้องเลยชอบ
ชอบเพลงหรือชอบเพื่อนครับ
ชอบเออ ชอบอะไรชอบอะไร อ่ะเขินไป ไม่ตอบแล้วด้วยชอบอะไรไม่รู้อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวอ่ะปรินบ้างปรินบ้างใช้เพลงอะไรอยู่ไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็ใช้เพลง พระอาทิตย์เที่ยงคืนอยู่ครับ
ทำไมต้องเป็นพระอาทิตย์เที่ยงคืน
ก็เป็นเพลงที่พี่บอยร้องนะครับเป็นของหนังภาพยนตร์เรื่อง
อ่ะ
Waterboy เนี่ยแหละครับก็ ฟังแล้วชอบดีครับเนื้อหาเพลงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือชอบความหมายเพลงตรงใจอะไรเราไหม
ใช่ครับผม อ่า มันฟังแล้วโดยรวมมันชอบอ่ะพี่มันก็คือชอบ
เออ
ก็ชอบอ่ะ
ใจเย็นปิ้นใจเย็น
พี่ขอโทษค่ะน้องปินคะ อ่ะอีกสักคนหนึ่ง ไบรท์ไบรท์ ไบรท์ใช้เพลงอะไรถามไบรท์ไบรท์
ผมผมใช้เพลงโลกฉันมีแค่เธอครับ
อ่าอ่ะทำไมทำไมต้องเป็นเพลงนี้
เพราะมัน เพราะครับ
ชอบครับ ชอบอีกแล้ว ก็ชอบครับผม
เป็นการเป็นการก๊อปปี้คำตอบกันมากเลยอ่ะไม่ไม่อย่างอื่นไหมแบบตรงใจอะไรอย่างงี้เราบ้างไหม ฮะ ไม่ใช่ <laughs> ถามว่าเพลงนี้เนื้อหาความหมายมันตรงอะไรกับชีวิตเราบ้างไหม ไก่สาวมาจากไหน อ่ะมีไหม
ให้คนสำคัญครับ
อ๋อให้คนสำคัญใครไม่รู้แหละแต่เป็นคนสำคัญเอามาน้องเงินบ้างดีกว่าสาวๆน่ากรี๊ดกันเยอะมากนะคะน้องเงินคะถ้าอยากจะตั้งเพลงรอสายสักเพลงหนึ่งให้กับคนพิเศษอยากจะตั้งเพลงอะไร
ก็น่าจะตั้งเพลงโลกฉันมีแค่เธอครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นเพลงนี้
เพราะว่า โลกทั้งใบก็จะมีแค่เธอคนเดียวฮะ
เออ และโลกน้องเงินมีใครอยู่หรือยังคะ
ก็พี่ๆน่าจะรู้กันอยู่นะ
ไอ้ยา เอาเอาเอาให้เต็มที่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กรี๊ดนี่คือรู้ใช่ไหม ไม่ได้รู้เลยกรี๊ดไว้ก่อนอ่ะรู้ไหมคะรู้ไหม เออไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่บอกใช่ไหมเอาไว้เชื่อว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวให้ฝากหนังกันนิดนึงดีกว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ อ่ะใครฝากมีประเด็น
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง Waterboy รักใสๆวัยรุ่นชอบนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เออและอย่าลืม Calling Melody ด้วยนะแล้วก็อ่ะน้องเงินค่ะฝากกิจกรรมนิดนึง
ครับก็จะมีกิจกรรม ที่ให้ผู้โชคดีนะครับไปร่วมสนุกกับพวกเราครับแข่งว่ายน้ำฮะแล้วก็เงินแล้วก็บีมนะครับ
ค่ะ
เพียงทุกคนดาวน์โหลด Calling Melody นะฮะ
ค่ะ
และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนฮะ
ดับเบิลยู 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 อะไรคะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช คอลลิ่งเมโลดี้ ครับ
เออ อันนี้บอกเลยว่าแอบใช้เพื่อนข้างๆมากค่ะน้องเงิน อ่ะงั้นอย่าลืมแล้วกัน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช คอลลิ่งเมโลดี้ นะคะ สิบเก้า ตุลาคมจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน ไปดาวน์โหลดแล้วก็มีสิทธิ์ไป
สนุกกับพวกเราฮะ
เออมีอะไรบ้างไหมมีอะไรอยากจะฝากอีกนิดนึงไหม อ่ะอ่ะฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
มีอะไรแน่นอน
อ่ะมีอะไรแน่นอนเออต้องมีแล้วล่ะต้องมีหนึ่งฝากภาพยนตร์เรื่องนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ
ก็ ฝากภาพยนตร์เรื่อง Waterboy ไว้ใน
อ้อมอก
อ้อมใจของทุกคนครับผม
อ่ะเอาเป็นว่าฝากแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะทั้งหมดเนี่ยได้แจกลายเซ็นอยากได้ไหมคะ เออเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมของของตัวเองไว้ดีๆนะอะไรก็ได้แต่ว่าให้แค่หนึ่งคนเท่านั้นเราจะเรียงกันลงมานะคะสำหรับน้องๆทั้งหมดเลยยังอยู่ด้วยกันก่อนนะเดี๋ยวรอแจกลายเซ็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้ได้ Exclusive แบบสุดๆค่ะลงมารับลายเซ็นและถ้าใครถ่ายรูปอนุญาตหนึ่งรูปนะคะหนึ่งคนต่อหนึ่งรูปนะหมายถึงว่าถ้ามายืนก็ถ่ายได้หนึ่งคนก็ถ้านึกไม่ออกจริงๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะก็ อุ๊ยมีคนอิจฉาอีกสักนิดนึงแล้วกันเออ งานดีเออดีข้างล่างนี่คือดีนะดีนะมันดีอ่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนจะเริ่มน่ากลัวอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะจะให้มาทีละกี่คนนะทั้งหมดเก้าใช่ไหมเก้าคนนะคะจะได้เซ็นลายเซ็น อะไรอะไรนะ
ครับก็ก่อนจะดูภาพยนตร์นะฮะก็
ค่ะ
ช่วยฝากมือถือหรือกล้องวิดีโอครับอะไรที่บันทึกได้ก็ฝากพี่เขาไว้ก่อนเลยนะฮะ
เอออ่ะเดี๋ยวเรานะคะก่อนที่จะชมภาพยนตร์เดี๋ยวเราจะให้เก็บมือถือแล้วก็กล้องนะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้ลงมาทีละแถวเลยแล้วกันนะ มาเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะน้องๆคะเดี๋ยวลงก่อนละกันเจ็ดคน อ่ะ ลงก่อนแป๊บสนึกนะคะเดี๋ยวให้เอาเวทีขึ้นก่อน อ่ะน้อง